ในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่น ได้ยกพลขึ้นบกที่หาดเก้าเส้ง จังหวัดสงขลา ทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทัพมาเรื่อยๆ ด้วยทางรถไฟจนถึงบริเวณบ้านน้ำน้อย ชาวบ้านและทหารได้ช่วยกันตั้งแนวป้องกันทหารญี่ปุ่น แถวสะพานรถไฟบ้านน้ำน้อย เจ้าหน้าที่เหมืองหินทำการระเบิดรางรถไฟให้ขาด แล้วนำใบไม้ใบหญ้า รวมถึงเศษกิ่งไม้เล็กๆ มาปิดบังอำพรางรางรถไฟที่ขาด เมื่อทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทัพมาถึงบ้านน้ำน้อย รถไฟที่ลำเลียงทั้งทหารและเสบียง ก็ตกรางลงสู่แอ่งน้ำ ทหารญี่ปุ่น หลายคนถูกรถไฟทับ บางคนติดอยู่ในรถไฟไม่สามารถออกได้ และมีทหารญี่ปุ่นหลายคนพยายามว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ตำรวจและทหารไทยระดมยิงอย่างหนัก ทหารญี่ปุ่นบางคนหนีไปอีกฝั่ง ก็โดนชาวบ้านทุบตี ทำให้ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตจำนวนมาก เชื่อกันว่า ผลจากการรบที่สะพานมรณะบ้านน้ำน้อยในครั้งนั้น ทำให้มีทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตอยู่ในราว สี่ร้อยถึงห้าร้อย ศพ คนเฒ่าคนแก่หลายคน เรียกสะพานรถไฟแห่งบ้านน้ำน้อยว่า สะพานสายมรณะ บ้างก็ว่าเป็นสะพานผีตายโหง มีเรื่องเล่ากันว่า ตอนกลางคืนจะมีกลุ่มคนมายืนโบกรถอยู่ที่แถวแถวสะพานรถไฟ โบกรถเพื่อที่จะไปสงขลา พอขับรถไปสักระยะ กลุ่มคนดังกล่าวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำเอาคนขับรถถึงกับจับไข้ไปหลายวัน คุณกล้าที่จะรับคนที่โบกรถแถวทางรถไฟนี้หรือไม่ อีกเรื่องสยองของจังหวัดสงขลา